รักเขาข้างเดียวมึงเจ็บใช่ปะล่ะ พยายามอยู่ฝ่ายเดียวเหนื่อยใช่ไหม ถ้าถามคนทั่วไปที่เขาไม่ได้รู้สึกแบบมึงอะเขาก็จะบอกว่า มึงก็ไม่ต้องพยายามดิ มึงก็เลิกชอบเขาสิ แต่ถ้าให้มองในมุมของพวกแก ก็คงจะรู้สึกแบบไอ้เหี้ยว่าคนมันชอบไปแล้ว มันจะเลิกชอบยังไงใช่ปะ ก็ไม่มีไรก็จะบอกว่าชอบก็ชอบไป ชอบต่อไป อยากทำอะไรก็ทำ นี่ไม่ได้ประชดนี่พูดจริง แต่ขอให้อยู่ในขอบเขต ขอให้ไม่เดือดร้อนเขา ไม่เดือดร้อนตัวเอง ไม่เดือดร้อนคนรอบข้าง เป็นตัวของตัวเองที่สุด ไม่ต้องไปพยายามทำดีแบบที่ไม่ใช่ตัวเอง อย่าลืมนะ ทำดีได้ดี ไม่ได้ได้หัวใจนะ ถ้าอกหักมาแล้วก็จะบอกว่าไม่เป็นไรเว้ย มึงยังมีกู แต่ถ้ากำลังแอบชอบเขาแล้วแบบ เขาไม่รู้สึกอะไรด้วยเงี้ย ก็จะบอกว่า สู้ๆเว้ย มั่นคงเท่านั้น น้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อนเลย แต่เหลือไว้สักครึ่งใจ เอาไว้มองหาคนอื่นบ้างก็ดี อาจจะมีคนที่เขาก็เป็นเหมือนมึงอยู่ก็ได้ ลองคิดโลกในมุมกลับบ้างว่าอาจจะมีคนที่กำลังรู้สึกเหมือนเรา อาจจะมีคนที่กำลังรอเราอะไรเงี้ย แม้แต่คนที่ขี้เหร่ที่สุด เชื่อดิบนโลกเนี่ยก็ยังมีคนที่รอเขา รักเขา มนุษย์ไม่ได้ถูกสร้างมาให้อยู่คนเดียวบนโลกเว้ย เชื่อกู คนนี้อาจจะยังไม่ใช่ อาจจะเจ็บแต่เก็บไว้เป็นประสบการณ์ เอาไว้ใช้กับคนใหม่เว้ย แล้วจะเจอคนที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆ เชื่อดิ สู้ๆ ไม่รู้จะบอกอะไรอะได้แค่บอกว่าสู้ๆ มันก็เจ็บแหละ แต่เดี๋ยวมันก็ผ่านไป นะ เพราะกูคือเพื่อนที่คอยอยู่ข้างมึง และบอกมึงอะไรไม่ได้มาก บังคับมึงให้เลิกรักไม่ได้ กูถึงบอกให้มึงสู้ๆ มึงยังมีกูนะ <laughs>